โอเค เกือบตาย โดน เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับเกม Delta Force Hawk Ops กันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปเล่นเจ้าตัวปืนกระบอกนี้กันนะครับ M4A1 Assault Rifle นะครับ ซึ่งปืนกระบอกเนี้ยผมไปอัพเวลมาจนเต็มละ ซึ่งการอัพเวลของผมเนี่ยไม่ใช่การเล่นจนเวลเต็มนะครับ ซึ่งเป็นการใช้ ตัวนี้นะครับในการอัพเวล เป็นการใช้การ์ดในการอัพเวลได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวสาธิตให้ดู กับปืน CAR 15 ก็แล้วกันตัวนี้นะครับ อัปเกรดเวล นี่เราสามารถใช้การ์ดตัวนี้อัปเกรดได้เลยนะครับ อ่ะ อันนี้ผมลบไปก่อน ผมไม่อยากใช้นะครับ ก็ผมใช้กับตัว M4A1 เนี่ยจนเต็มแล้วนะครับ แล้วก็ปลดของแต่งมาหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูของแต่งกันว่าผมใส่อะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจากตัว scope ก็แล้วกัน ผมใส่เป็นตัวนี้ scope 1.5 สลับกับคูณ 5 ได้นะครับ แล้วก็ใส่ scope ตัวนี้ไปด้วย ไว้เอียงยิงในระยะประชิดได้นะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นพานท้ายผมใส่ตัวนี้ ตัวนี้จะควบคุมปืนได้ดีมากนะครับ บอกเลยว่านิ่งมากตัวนี้ ต่อมา magazine ผมใส่เป็นตัว 45 นัดไปนะครับ แล้วก็ grip มือผมใส่เป็นตัว นี้ไปนะครับ Practical Bevel for Grip นะครับ ต่อมาจะเป็นเก็บเสียง ผมใส่เป็นตัวนี้ Sandstorm Vertical Compensator นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของแรงดีดแนวตั้งนั่นเองนะครับ แล้วก็กระบอกปืนผมใส่เป็น M4 Elite Long Barrel Combo นะครับ ก็จะเน้นไปทางยิงไกลนะครับผม แล้วก็ต่อมาจะเป็นตัวนี้ Handguard นะครับ ผมใส่เป็นตัวนี้ไปทั้ง 3 จุดเลย นี่ครับ ตัวนี้จะในเรื่องของ control ปืนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับเซตแต่งที่ผมจะเอาไปใช้ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยกับเจ้าตัว D-Wolf นะครับไป มา รอบนี้มันเราจะเป็นฝ่ายกันครับ โดนนะ โดนนะ ผมเนี่ยโดน หอก็ยิง ประจำการทางนี้ดีกว่า ยิงยิงเลย โอเค เกือบตาย บอกเลยว่านิ่งมาก ตาย แต่อาจจะเล็งช้าไปสักหน่อยครับ แต่ไม่เป็นไร เจ็ดเป็ด อุ้ยระเบิด
Objective Alpha 1 is under attack.
ตาย ผมว่า <laughs> ไปก็ดีกว่าวะ ขอตั้งหลักสักแป๊บ ทางนั้นก็ยิง ตาย ยิงไกลโคตรดี อุ้ย กระสุนหมด โอ้ต้องการ
Enemy assaulting one of our objectives.
กระสุน มีใครมีกระสุนบ้าง กระสุนหมดครับตอนนี้ ทำอะไรจ้าพ่อหนุ่ม โอเค ได้กระสุนมาละ นิดหน่อย เก็บจากศัตรูเมื่อกี้ครับ โอเค ลองใช้ศูนย์เล็งตัวนี้ดิ อุ้ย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  ยิงจากไหนวะ ยิงจากไหนไม่รู้ แต่รู้ว่าเจ็บมาก ใช้แบบเก่าดีกว่า
Enemy troops assaulting objective Alpha 1.
โอ้โหกระสุนหมดนี่ว่า ผมจะหากระสุนได้จากไหนวะเนี่ย
Enemy strength is nearly intact.
มาดี เย็นเพื่อน ช่วยอยู่ โดนนะ ตาย ตาย เอ๊ะ ต้องการกระสุนวะตอนนี้ เอาพยาบาลก่อนก็แล้วกันเอ้ยไม่น่าอะไรสัตว์เอ้ย เฮ้ยอะไรนักหนาวะเนี่ย
Enemy troops assaulting objective Bravo 2.
Smoke screen support ready.
โดน เซตนี้ยิงไกลโคตรดี แต่มันจะอืดๆหน่อยครับ ยัดเข้าไปในนี้แหละ มันต้องโดนดิวะ
Smoke support coming. Turn up the heat.
Smoke screen support ready.
The enemy is still strong, but this territory must remain ours.
อะไรจะขนาดนั้นวะ เดี๋ยววะมองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ โอ้ยฮอนี่ก็ถล่มอย่างเลย การมาไหนดิเพื่อน นี่ระเบิด โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
Objective Charlie 2 is under attack.
ระเบิดเหรอวะ ยิงระเบิดวะ โอเคมีเหมือนกัน ได้ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ซะหน่อย
Objective Charlie 1 is under attack.
แตก โดนใครเลยเหรอ เฮ้ยมัน มาตอนไหนวะ
Strategic beacon ready to deploy.
ย้ายจุดแป๊บเดียวบุกได้เลยเหรอ สวยเลยเพื่อน
They have more than 50% casualties. We must hold this area.
แบบนะ เข้าไปเลย ปืนผมเล็งช้า จัดไป โอนมีคนตายด้วย ตาย มันยิงไอ้นี่มา โอ้โห เหี้ยอะไรวะเนี่ย ตรงนี้มีคนเฝ้าอยู่โอเค อ้อมมาด้านหลังว่ะ ช่วยด้วยหมอ นั่น แหละสวย
Enemy attacking objective Charlie 1.
โอ้โห กระสุนหมดพอดี โอเค
Charlie 1 has been compromised.
ตายสอง แต่ฝั่งนี้อาการหนักแล้วครับ รออีโบพร้อมกัน ก็ยัดเข้าไป อยู่ไหนวะ โอเคได้คืนมาแล้วจุดนี้ ถ้ากันจุดนี้ได้ก็น่าจะชนะได้
The enemy is down to 25%.
ผมดักนี่แหละ
Hold positions and keep up the fire.
ผมดักนี่แหละ เข้าไปก่อนเลยเพื่อน ตรงนี้น่าจะกันได้นะดูทรง ศัตรูเหลือแต้มไม่เยอะละ เรียบร้อย โดนไอ้นั่น ระเบิด แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอีก7 วิ
Enemy troops assaulting objective Charlie 1.
อุ้ย ไปแล้วครับ มีใครชุบมีใครรีเลือดให้ผมได้ไหม ไม่มี ยิงไป
Enemy troops assaulting objective Charlie 1.
มีคนโดนนะ
The enemy is on the brink. Our victory is within reach.
โอ้มันนอนอยู่นี่
We lost control of our objective.
<laughs> อย่างเนียนน่ะเมื่อกี้ควันมันเยอะไงไม่เห็น ไง
We cannot let them take it. This sector must be ours.
หมอ โอเคหมอมาละ สวยครับผม โอ้โหยิงไม่ทัน หมอ อยู่ไหนวะนี่ไงหมอ เฮีย ขอบใจมากเพื่อน ไปละ
Charlie 2 has been captured by enemy forces.
โอเค
We are taking Charlie 2.
ไก่แล้วเพื่อนต้านไว้อีกนิดนึง โอ้ชาลี2โดน ชาลี2โดนแล้วครับ โอ้แม่ง จอดขวางกันอย่างนี้เลย โอเค อะไรบ้างเนี่ย เชี่ยแต่เดี๋ยวคันจุดนี้ได้ก็น่าจะชนะครับ เอาไป
Smoke support coming.
นี่อะไร วะ
Turn up the heat.
โอเค
Smokescreen support ready.
ใกล้แล้วอีก2ใกล้จะชนะแล้วครับไอหัวนี่ก็ถล่มไปเลย
We cannot let them take it.
หนึ่ง
This sector must be ours.
รอเวลาเลยครับแม่ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับปืน M4A1 ในฉบับที่ผมแต่งมาสำหรับยิงไกลนะครับ ก็ยิงไกลดีมากเลยแต่อย่าหาไปเล่นใกล้นะครับ <laughs> เล็งไม่ทันเขาครับ โอเคก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ